สะท้อนความนิยมในไทยล่วงหน้ายอดจองแบบนี้ใช้ได้ไหม ไฮไลท์เด่นในเดือนมีนาคม 2022 มีหลายคันที่ให้คนไทยรอเลือกซื้อทั้งรถจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ โดยเฉพาะรถในกลุ่ม SUV ที่น่าจะมีตัวเลือกเยอะ และหนึ่งในนั้นที่จะกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคนไทยคือ Hyundai Creta SUV ขนาด B-Segment ความยาว 4,300 มิลลิเมตร เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร จะเปิดตัวในไทยอย่างช้าสุดที่งาน Bangkok International Motor Show 2022 กระแสการตอบรับ Hyundai Creta ในประเทศอินโดนีเซียล่าสุด เปิดรับจองตั้งแต่วันที่ 11 พฤศจิกายน 2021 จนถึงล่าสุด ก็ได้ประมาณ 1,700 คัน ถ้าให้พูดตรงๆว่ากับแบรนด์ที่เพิ่งผลิตรถยนต์ในอินโดนีเซียเป็นโรงงานใหม่ และไม่เคยเป็นแบรนด์ใหญ่ในอินโดนีเซียมาก่อน ยอดจอง 2 เดือน 1,700 คัน ก็น่าจะอยู่ในระดับแค่พอใช้ได้ แต่ก็คงดีขึ้นเรื่อยๆ สำหรับข่าวล่าสุดตลาดเมืองไทย ดีลเลอร์ฮุนไดหลายรายก็พอทราบราคา scope คร่าวๆของ Hyundai Creta 1.5 ลิตร 114 แรงม้า ตัวท็อปสุด ออปชั่นเต็ม มีการบอกว่าราคาจะไม่ถึง 1 ล้านบาท ก็คือประมาณ 900,000 กลาง เป็นข้อมูลที่ยังไม่ official อย่างเป็นทางการ ซึ่งตรงนี้ทางเราค่อนข้างแปลกใจไม่น้อยกับการทำราคา เพราะครีต้าในอินโดนีเซียตัวท็อปก็ปาเข้าไปที่ 900,000 กว่าบาทแล้ว ขายตลาดเมืองไทยทำราคาไม่แตกต่างจากที่อินโดนีเซียเลย ส่วนทางกับค่ายรถหลายค่ายที่อัพราคาจำหน่ายให้แพงกว่ารถที่ผลิตในอินโดนีเซียเป็นแสนบาท มีความเป็นไปได้ว่าถ้า Hyundai Creta ตั้งราคาตรงกับตลาดอินโดนีเซีย ก็ต้องลุ้นยอดจองกันว่าจะปังหรือเปรี้ยงแค่ไหน คิดเห็นอย่างไรก็แสดงความเห็นช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยครับ